สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมนะครับการเลี้ยงกบคอนโด นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราจะพาชมผักออร์แกนิกสวยๆก่อนนะครับ อันนี้ก็คือการปลูกผักออร์แกนิก ก็คือการปลูกที่โฟมนะครับ ปลูก ได้หลายอย่างครับว่าจะเป็นผักหอมกระเทียมนะครับ พวกตะไคร้หัวข่าแบบนี้ก็ปลูกได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า พวกนั้นมันเป็นพืชที่ ต้องใช้เวลานานนะครับแต่ถ้าหากเป็นพวกผักกาดพวกนี้มันจะใช้เวลาระยะสั้น นะครับเดือนกว่าๆแล้วนี่ก็สามารถ นำมารับประทานได้ นะครับก็ ดูสวยงามนะครับ ผักหลากหลายนะครับ เรียกว่าผักไฮโดรโปนิกนะครับปลูกที่กล่องโฟม นะครับก็จะให้ชมพอสังเขปก่อนครับก่อนที่จะพา เข้าไปดูนะครับการเลี้ยงกบการเลี้ยงหนู นะครับเป็น ครอบครัวที่มีการบริหารจัดการนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับเป็นรายได้เสริมนะครับทางครอบครัว นะครับถึงจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็ถือว่า เป็นรายได้เสริม นะครับก็จะให้ชมพอสังเขปก่อนนะครับเนาะ งามนะครับเรื่อง ผักเรื่องอะไรที่เขาปลูกนี่ก็งาม ต่อไปนะครับเราจะพามาชม บ่อที่เขาเลี้ยงหนูนะครับ ก็คือเลี้ยงจากท่อนะครับท่อระบายน้ำนะครับ ท่อระบายน้ำหรือว่าท่อน้ำทิ้ง นะครับมันต่อกันสองท่อนสองท่อน ก็สามารถเลี้ยงหนูได้ นะครับอันนี้คือ เขาเริ่มขยายพันธุ์นะครับ ว่าหนูที่เขาเลี้ยงมามันก็จะมีการผสมพันธุ์กันเหมือนกันนะครับเพราะมันจะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เขาเลี้ยงเอาไว้ นะครับก็ไม่ต้องทำอะไรขังอะไรมาตรฐานเท่าที่ควรนะครับเพราะว่าหนูเลี้ยงมันจะไม่ออกนะครับ จะไม่หนีเหมือนพวกหนูบ้านหนูนี่เขานะครับ ถ้าเป็นหนูที่เลี้ยงมันจะอยู่นะครับขังไปไหนมันก็อยู่แบบนั้นแหละ เพียงแต่ว่ามีอาหารให้มันกินนะครับ อาหารก็มีหลายอย่างครับในการให้หนูมันกินนะครับอย่างเช่นพวกยาหวานพวกนี้นะครับ หญ้าหวาน นะครับมันก็กินได้ นะครับพวกหัวมันสำปะหลังนะครับหรือว่าจะเป็นข้าวเปลือก ก็กินได้เหมือนกันนะครับโดยไม่ต้องใช้หัวอาหารนะครับการเลี้ยงหนู ถ้าเลี้ยงพวกอื่นๆนะครับบางทีต้อง ซื้อหัวอาหารจากท้องตลาดนะครับมาเลี้ยงเอามา ให้มันนะครับแต่ถ้าหากเป็นการเลี้ยงหนูนะครับคือไม่ต้อง สิ้นเปลืองตรงนั้นนะครับแต่ว่าเราก็ต้อง ปลูกครับปลูกพวกหญ้าหวาน หรือว่าพวกมันสำปะหลังมันเทศมันแก้ว สาคูอะไรพวกนี้นะครับที่เป็น พืชที่มีหัวนะครับเอาไปให้มันก็กินนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงหนูเลี้ยงง่าย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเอาข้าวเปลือกไปทิ้งไว้นะครับทิ้งไว้ในบ่อ นะครับมีระบบน้ำมีระบบพนันไว้มัน นะครับนี่คือคอกหนึ่งคอกหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะให้ดูพอสังเขปเหมือนกันนะครับปกติเขาก็มีหลายบ่อนะครับ ก็จะให้ดูสักสองบ่อ นะครับอันนี้คือบ่อที่สอง นี่ก็กำลังเจริญวัยนะครับ กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว ปกติมันก็ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ เป็นหนูสายพันธุ์ก็เรียกว่าหนูใหญ่เลยครับ หนูพุกหนูใหญ่ นะครับตัวหนึ่งก็เกือบกิโลเลยครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งถ้ามันใหญ่เต็มที่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ ไม่ถึงกับใหญ่เท่าไรนะครับ บางทีก็มีคนมาหาซื้อหาอะไรเขาก็ ต้องขายไปนะครับ ขายเป็นกิโลนะครับ โลหนึ่งก็ได้หลายบาทเหมือนกันนะครับ ก็เป็นอาชีพ รายได้เสริมนะครับเล็กๆน้อยๆโดยที่ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ หลายคนก็มีความสนใจนะครับมาขอซื้อนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับไปจากเขา ก็เป็นหนูพวกนี้แหละครับไม่ใช่ว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากไหนครับก็คือหนูที่มัน ออกลูกมาเนี่ยนะครับก็คือเลี้ยงต่อๆกันนะครับก็เอาตัวผู้ตัวเมียไปสองตัวนะครับอย่างละตัว นะครับไปเลี้ยงไว้สักพักหนึ่งแล้วมันก็ผสมพันธุ์กันเอง ก็จะได้ขยายพันธุ์ไปในตัว นะครับเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายโตไว นะครับนี่ก็ น้ำหนักก็พอใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยถึงตัวจะยังไม่ค่อยใหญ่ นะครับก็จะรีวิวพอสังเขปนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับการเลี้ยงกบ การเลี้ยงกบก็อย่างที่ว่านะครับเพราะว่า กบมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ เราจะเลี้ยงไว้แต่ในน้ำก็ไม่ได้นะครับเราต้องทำสถานที่นะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็ หาน้ำประปรายนะครับพอ เขาได้ลงไปเล่นน้ำนะครับ ไปอยู่ในน้ำเสร็จก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ โดยเอาพวกกระเบื้องนะครับกระเบื้องที่ครอบหลังคานะครับ ก็นำมา เรียกมาคว่ำนะครับมาคว่ำ กบก็จะมาอาศัยอยู่ในนี้ ส่วนด้านหน้าที่มีถาดเขียวๆตรงนี้นะครับเห็นแวบๆนี่มีถาดเขียว ตรงนี้ก็จะใส่ พวกอาหารกบนะครับ ว่าเลี้ยงกบจะสิ้นเปลืองอยู่นะครับจะต้องมีอาหารสำเร็จให้มัน นะครับให้เหมือนการเลี้ยงหนู เลี้ยงหนูนี่ง่ายนะครับไม่ต้องไปหาซื้อ จากท้องตลาดนะครับพวกอาหาร นะครับขอให้เรามีพวกข้าวเปลือกนะครับมีข้าวเปลือกมีการปลูกมันสำปะหลังเอาไว้ นะครับสาคูมันเทศมันแก้วพวกนี้เลยครับ มันก็จะกินได้หมดครับพวกนี้มันเป็น สัตว์ที่กินพวกพืชนะครับ ส่วนกบเนี่ยมันก็ ส่วนใหญ่อาหารตามธรรมชาติของมันก็กินพวกสัตว์ด้วยกันครับสัตว์เล็กๆนะครับกบมันจะกิน นะครับแต่ถ้าหาก เราเลี้ยงมันมาแต่น้อยนะครับ ให้มันเกิดความเคยชิน คือการกินอาหารเม็ด มันก็จะชินนะครับชินกับการกินอาหารเม็ด เวลาโตมามันก็ สามารถกินอาหารเม็ดได้อย่างต่อเนื่องครับโดยที่ไม่ต้อง ไปหาพวกของสดของอะไรมาให้มันกินนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงง่ายเหมือนกันนะครับถึงจะลงทุนไปบ้างนะครับแต่ก็ถือว่าเลี้ยงง่าย นะครับเลี้ยงแบบง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงแต่เรา มีบ่อนะครับมีบ่อในการเลี้ยง ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ มันก็จะมาลงเล่นน้ำแช่น้ำกันนะครับพอเย็นๆ เป็นไอเดียใหม่นะครับเพราะแต่ก่อนยังไม่ได้ทำในรูปแบบนี้ นะครับแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนรูปแบบใหม่ นะครับคือให้มันมีที่อยู่นะครับเห็นเหมือนกับครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ นู่นนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะลงมาแช่น้ำพอมัน ถึงเวลาเขาก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นไปหาที่ซ่อน ตัวนี้ก็มีลงมาตัวหนึ่ง แต่เรื่องการออกไม่ต้องกลัวเขาทำตัวนี้ไว้นะครับ ทำตาข่ายโดยผ้าแยง ผ้าลานนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กบมันออกไปได้ มารีวิวดูชมกันนะครับ